สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็หลายคนเนาะเรียกร้องเข้ามานะครับ อยากดูผาน 3นะครับ ของใบ24 นิ้วสำหรับจอห์นเดียร์นะครับผม ของยี่ห้อ CMT นะครับผม CMT ก็จะมีทั้ง3โครง3แล้วก็3โครง4เนาะ นะครับ เดี๋ยวมี ข้างกันเลย ตัวนี้จะอยู่ข้างกันเลยนะครับผมครับ ก็เดี๋ยววัดให้ดูเนาะเหมือนกันกับคลิปของคเฮงหลีเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว3โครง4นะครับผมใบ24 นิ้วนะครับผมสำหรับ รถแทรกเตอร์นะครับ ขนาด50 แรงนะครับผมขึ้นไปนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสเปคของจอห์นเดียร์มันก็จะมีตัว 40 แรงเข้ามา อันนี้มันก็ใช้ด้วยกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสเปคอื่นก็ถ้าเป็นของคูโบต้าก็ MU49 ขึ้นไปนะครับผม นิวฮอลแลนด์ก็ตัว 40 ก็น่าจะไหวนะ ผมว่านะ น่าจะได้อยู่ นะครับ ตัว 40 แรงแล้วก็ตัว 50 แรงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ สลักนะครับผมสลักก็จะเป็นสลักของตัวแคทวันครับผมสลักใหญ่เนาะ ใบผานก็เป็นใบ 24 นิ้วนะครับผมนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น3โครง4นะครับ CMT นะครับหลายคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับ อยากให้ผมมารีวิวนะครับผมจัดให้เลย สำหรับ CMT นะครับ เดี๋ยวค่อยวัดความยาวให้ดู ส่วนตัวข้างกันนะครับ ตัวข้างกันก็จะเป็น นะครับ3โครง3นะครับ3โครง3นะครับใบ24 นิ้วเช่นกันนะครับ รัวแล้วผมรัวแล้วเนี่ย <laughs> นะครับเป็น3โครง3 CMT นะครับ ก็เดี๋ยวราคาแจ้งท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ เป็นใบ24 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างของเขาก็ จะ ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ว่าโครงสร้างตัว3โครง3ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยถ้าเป็นตัว3โครง4นะครับ มันก็จะมีเหล็กราวอีกตัวหนึ่งนะครับยื่นเข้ามาจับตัวข้างหลังนะครับ เป็นเหล็กราว2ตัว ส่วนตัว3โครง3ก็จะมีตัวเดียว เดี๋ยววัดความยาวให้ดูครับผมเราเริ่มที่ตัว3โครง4แล้วกันนะครับผม ทำคนเดียว นะครับแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยววัดให้ดู แป๊บหนึ่งครับผม นะครับตัว3โครง4ความยาวนะครับผมจะอยู่ที่นะครับ2เมตรนะครับ22เซนติเมตรนะครับนี่ สำหรับตัว3โครง4นะครับ เดี๋ยวมาวัดตัว3โครง3กันหน่อย ตัวนี้จะเป็น3โครง3ครับ เนาะวัดจากปลายนะครับปลายตัวนู้นเลยนะครับ ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ1.95 เมตรนะครับ เนี่ย90นะครับแล้วก็5นะครับ95เซน ครับ1.95 เมตรนะครับ ส่วนใบก็เป็นใบ24นะครับเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยววัดให้ดู ชิบ นะครับ นี่24เห็นไหม นะครับ23เนี่ย23เนี่ย ก็ต้องเอฟก็24นะครับไป24นิ้ว นะครับ ส่วนน็อต ก็จะมีน็อตยึดฐานตัวเดียวนะครับ CMT จะเป็นตัวเดียวเนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียวไป26ก็เป็นตัวเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวแจ้งราคากันหน่อยนะครับผมสำหรับราคาเนาะไม่พูดมากแล้วกัน ส่วนรหัสเนาะรหัสก็ตัวนี้นะครับผม3โครง4ก็จะเป็น5 HP นะครับผม5 HP นะครับส่วนตัว3โครง3ก็ จะเป็น45 HP นะครับเนี่ย สำหรับรหัสเนาะแต่ว่าโครงสร้างคือหน้าตามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เสียงเข้านิดนึงนะครับผมพอดีติดถนนใหญ่นะครับผมก็ เดี๋ยวแจ้งราคากันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นความ เสียเวลาแล้วกันนะครับผมก็ตัว3โครง4ครับผมราคานะครับตัวนี้เนาะ ราคาจะอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับผมราคา 50,000 บาทนะครับช่วงนี้ก็เหล็กขึ้นเนาะ <laughs> ก็ ถามว่าผ่านทุกค่ายก็ขึ้นกันหมดนะครับก็แต่ว่าราคาก็จะต่างกันนิดนึงครับผมต่างกันนิดนึง ก็สำหรับตัว3โครง3นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทก็ลดได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ ติดต่อนะครับผมตามเบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวก็บอกเข้าไปว่าดูมาจากคลิปของเซลบิ๊กนะครับผมที่รีวิวเนาะเดี๋ยวเขาจะลดให้พิเศษนะครับผมก็ราคา ก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยตัวนี้ก็ 50,000 ตัวนี้ 45,000 เนาะตัว3โครง3 3โครง3 45,000 3โครง4 50,000นะครับผม นะครับติดต่อนะครับได้ที่096นะครับ726นะครับ5024 096 746 5024นะครับเดี๋ยวสำหรับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับหลังชื่อคลิปนะครับก็แล้วกันนะครับผมก็บอกเขาว่าดูมาจากคลิปของเซลบิ๊กนะครับผมเดี๋ยวเขาลดราคาให้พิเศษนะครับผม นะครับไม่ใช่ราคานี้เนาะเดี๋ยวเขาจะลดให้อีกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ